ครับ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ดาวเฮืองกะสิพามาเลาะเบิ่งเครื่องพี่น้อง ตลาดเพิ่นเปิดใหม่เด้อพี่น้อง อยู่เส้นนี้ มีแต่เครื่องของเป็นตาซื้อทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ครกน้อยพี่น้องเอ้ย น้อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ส่ำมือเฮืองหนึ่ง โอ้ คือล่มเลยเนาะ ล่มแล้ว ล่มแล้วพี่น้องเอ้ย คุน้อยๆ มีตั่งนั่งแบบคล้ายๆ แบบของที่เฮาประดิษฐ์เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย แบบของชาวบ้าน ชาวบ้านบ่ เขาเจ้าฮ้อง เฮืองก็บ่มั่นใจ อู่ก็มีพี่น้อง อู่แบบเก่าเด็กน้อยหั้นเด้
อะไรจ๊ะ
เบิ่งมา นอนแล้วบ่นะแอน เป็นตาซื้อเลยพี่น้องเอ้ย จองบ่วง กระบวยตักน้ำคล้ายๆ ตะกี้เลยพี่น้องเอ้ย หากสามารถตักน้ำได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหวดน้อยนึ่งข้าวพี่น้อง โอ้ หวดพี่น้อง หวดนึ่งข้าวน้อยๆ นะ เอาไปไว้โซ่ก็ได้พี่น้องเอ้ย โซ่ตามเฮือนตามซานก็ได้ มีแต่แนวเป็นตาซื้อพี่น้อง ติบข้าวก็มีเด้อพี่น้อง ติบข้าวลายพี่น้อง ใครอยากมาอุดหนุนก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้อง ร้านอยู่ปากซองละหานา เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเด้อ มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ ตลาดเปิดใหม่พี่น้อง เส้นนี้เป็นตลาดขายแนวกิน แต่ว่าคนก็ยังเข้าอยู่บ่หลายเนาะ คนก็ยังเข้าอยู่บ่หลาย แต่เครื่องร้านนี่เป็นตาซื้อหลายพี่น้อง มีกระตอกกระตา ติบข้าวติบน้ำ แล้วก็กุบเด้อพี่น้อง กุบที่เขาเจ้าใส่อันเกี่ยวข้าว ติบข้าวน้อย ใส่บาตร เป็นตาน่าซื้อทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย หวดเถิดก็มี หวดก็มี เป็นตาน่าซื้อเลยพี่น้องเอ้ย
ขายดีมันงาม ขายได้ไหนล่ะเนี่ย งามเนาะ
ผู้บ่าวเขาฮ้านพี่น้องเอ้ย
เอายังบ่ ได้ยังบ่
ข่อยไปถ่ายอันหวดครกน้อยยังไงเด้ น่าฮัก น่าฮัก
สบายดีป้าลุง
อยู่ฮ้านนางแอนน่ะ โคตรน่าฮักเลย ขวดน้อยๆ กะต่า อันขวดนึ่งข้าวน้อยๆ ครกน้อยๆ หั้นเด้
ชื่อไอ้สามีบ่
ไอ้แบงค์เห็นจับปั๊บโลด ไอ้น้อยย่างมากี้นี่ จับปั๊บโลด ไอ้แบงค์เห็น
บ่
เพิ่นคือสิมักน้อยๆ ครกน้อยๆ ส่ำนี้นะ แล้วก็มีสาก แล้วก็โต๊ะอันนึ่งข้าวน้อยๆ อุ้ย เป็นตาซังนี่ดีวะ
เอ้ย เพิ่นมักอยู่ดอกแบบนั้น
ขายเครื่องก็เงียบเลยพี่น้องเอ้ย บายบายมาเลยกะ มื้อนี้ว่าสิขึ้นไปหาอันน้องจ้ำม่ำพี่น้องเอ้ย
ซื้อยัง
เดี๋ยวสิไปเลาะซื้อเครื่องให้เพิ่นตักหน่อยนี่
หลายคนก็แบบ
จักสิว่าตั้งชื่อแนวใดนะพี่น้องเนาะ ใครมีชื่อดีๆ กะคอมเมนต์ตั้งให้เพิ่นได้นะพี่น้องเนาะ ตั้งเพื่อแหน่เด้อพี่น้อง
ของเฮายังบ่ทันตั้งดอกของเฮานะ
บอกเพิ่นตั้งเพื่อซื่อๆ
จักหลายอีหลีคอมเมนต์ แต่เพิ่นมักทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ชื่อแต่ละชื่อ
บ่
แม่เพิ่นมักทุกคอมเมนต์เลย แล้วเพิ่น
เอาเลือกเอาชื่อแบบแปลกๆ บ่มีไผคือหั้นนะ มันจึงแบบ มีแต่ชื่อเฮาในนี่เด้ ข่อยนะมักไปแนวไหนได้ข่อยนะ กำลังสิไปซื้อเครื่องให้หลานน้อยพี่น้องเอ้ย ขายหยังป้าตา
ขายเมี่ยงทอดนะ ขายข้าวต้มตัด
เออ มา มาพี่
ขายส้มปลาโดปลา
เห็นอาหารพี่น้อง
ขายใส่หมูตัน
เฮ้ย ป้าตาเรามาขายอันนี้เจ้าบ่อยากบ่ อยากมาจะกินตอนเที่ยง
ยัง
ห่อเมี่ยง แล้วก็มีหยังก็ป้าตา
เมี่ยงทอด ข้าวต้มตัด ส้มปลาโด ตัวสุกตัวดิบมีเบิด ใส่หมูตัน เด้ลูกเมี่ยงทอดนะ
มีผักพร้อม
นี่ นี่ นี่
อ้าว ตัวแม่เฒ่าเฮ็ดให้กินน่ะเด้
อยากได้ตัวตัดก็ได้ พันโลด ตัว
ตัวตัดนั่นแหละ
เอาใส่กันหั่นลูก
เอาบ่
เอาอันเดียวบ่
เอาอันเดียว
อันเดียวนั่นแหละ
อันนั้นนี่ ส้มปลาไปเลย
ส้มปลา เออ อยู่กระตานี่ลูก 5,000 กีบ ส้มปลาโด นี่ อยากได้ตัวใด
สุกแล้วบ่ ดิบ
ตัวสุกก็มีลูกนี่
เอาตัวใด เอาสุกหาเลย
ห่อหนึ่ง
เท่าใดก็แม่ เท่าใดป้าตา
5,000 กีบเป็น 15 ลูก พอบ่
ไปซื้อเครื่องให้น้อง น้องหยังน้อ บ่ฮู้ชื่อเพิ่น น้องลอยน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องซื้อให้ ไปซื้อเครื่องให้หลานน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อเครื่องให้นางลอยน้อย ลูกของหลานน้อยพี่น้องเอ้ย ได้เลยพี่น้องเอ้ย ชุดสองชุดแล้วก็แพร ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้ชุดส่งขายาวสองชุดเนาะ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 150 บาท สองชุดก็ 300 แล้วก็แพร แพรผืนหนึ่ง 250 บาท เป็นแพรขนหุ่นดีพี่น้องเอ้ย สิเอามาให้เพิ่น มื้อวานนี่ก็เอามาให้แล้ว แต่ว่าเอาเป็นเครื่องเก่าน้องแบงค์มาให้เพิ่นก่อนมื้อวานนี่ เพราะว่าเครื่องก็เมือค่ำ ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาไปซื้อ แล้วก็กับเอาอันนมไปให้เพิ่นมื้อวานนี่กะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาเครื่องเด็กน้อยไปให้เพิ่นตื่มอีกเนาะ จัดของอีกแล้ว เฮ็ดอิหยังเธอ บ่ปากอีก ไผอยากอุดหนุนกะเข้ามาอุดหนุนนำได้เด้อพี่น้อง ตั้งหน่อยกะปิดฮ้านแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปเยี่ยมน้องปุ้มปุ้ยก่อนพี่น้อง <laughs> น้องปุ้มปุ้ยเด้ แม่น ลาวเป็นตาซังหลายพี่น้องเอ้ย ลาวเป็นตาฮัก ทั้งเฮืองทั้งลูกเนี่ย เว้าอยู่หมดมื้อน้องปุ้มปุ้ย <laughs> ตั้งไว้ซื่อแล้ว ตั้งเล่นซื่อๆ บ่มีแนวฮ้องเนาะ ซื้อเครื่องไปให้เธอพี่น้องเอ้ย เห็นเธอแล้วกะเป็นตาซังหลายพี่น้องเอ้ย แต่อยากตี แต่อยากคั้นอีหลี <laughs> ยังน้อย ใหญ่นี่แฮงสิเป็นตาซังคักเลยเอ้ย เออ เอายัดใส่แก๊สนะเด้อ
ฉันรู้ค่ะ
ไผว่าข่อยขี้คร้านวะ จ้า ไปไสคนหล่อ สบายดีพี่น้องแน่
ฝากเนาะ ฝากช่องนะแม่คันเด็ก
เออ ฝากช่อง ช่องไข่ตุ๋นเด้อพี่น้อง ไปติดตามน้องชายได้ ไผเว้าข่อยขี้คร้าน บ่าวไก่นะเพิ่นเว้าให้ดาวเฮืองพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าดาวเฮืองน่ะขี้คร้าน ขี้คร้าน ใส่หยังหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ แม่นบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อว่าดาวเฮืองน่ะขี้คร้านอยู่บ่ ดาวเฮืองน่ะดุปานนี้ เพิ่นผู้นอนอยู่ซื่อๆน่ะดุ บัดข่อย
ให้นอนซื่อๆ ให้นอนซื่อๆ
เจ้าหั่นแหละ <laughs> ว่าหยอก ว่าหยอก ฮะ ว่าหยอก หรือว่าข่อยบ่นอนอยู่ซื่อ
เออ เจ้าให้นอนอยู่ซื่อ ข่อยนี่ออกแฮง หัวเข่าจนด้านหมดเลย
ว่าขี้คร้าน เจ้าน่ะขี้คร้าน ขี้คร้าน น้อยจะแม่นขี้คร้านโพดขี้คร้านเหลือว่า โอ้ย ขี้คร้านบ่สิมาเป็นแม่ค้าได้เฒ่า ขอปลดปล่อยบ่อนนี้เลยเด้อ
เอ้า
เว้ามาแล้วหึน
ข่อยก็ดุกัน
ว่าข่อยน่ะขี้คร้าน ป้า
ข่อยก็ดุกัน เฮ็ดเวียกกลางคืน
เจ็บเด้อเฮ้ย จะเว้านะ ว่าข่อยขี้คร้านว่าซะ ข่อยก็ดูมีแนวดูแนวขี้คร้าน อีหยังเลยเดี๋ยวนี้ มีไผดูเท่าข่อยดอกมันโลกนะ แพงเมียพี่น้องเอ้ย จะเป็นว่าแพง เป็นไงพี่น้อง ทรงผมเปิดมาดิ <laughs> ความล้านพี่น้องเอ้ย 1 ล้านบาท
สอง
2 ล้านบาท <laughs> หล่อดี เปิดฮับทรัพย์พี่น้อง <laughs> เฮ้ย เอาลงบ่ได้บ่เฮ้ย
บ่
เปิดฮับทรัพย์เจ้านี่เอาลงบ่ได้บ่
มันเย็นดี
เพิ่นว่าเย็นดีพี่น้องเอ้ย
เงินสิมาทับนี่
ป้า สาธุพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นฮั่งเพิ่นมีเด้อ มื้อแลงก็สิไปหาน้องปุ้มปุ้ยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดน้องปุ้มปุ้ย สิไปอาบน้ำให้น้องปุ้มปุ้ยพี่น้องมื้อแลงนี่ ไผอยากเบิ่งก็ถ่าเบิ่งช่องดาวเฮืองได้เด้อพี่น้องเด้อ น้องปุ้มปุ้ยสิมาอาบน้ำให้เพิ่น เพิ่นสิไห้อยู่บ่หรือแนวใดเนาะ เออ ทางน่ะถ่ายคลิปอยู่เฮ้ย ตอนอาบน้ำนะ
บ่ฮู้
น่าจะบ่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวดาวเฮืองสิมาถ่ายอันตอนเพิ่นอาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิไห้อยู่บ่หรือว่าใด จะแม่นเพิ่นเป็นตาซัง พ่อก็ตาสิคิดฮอดเนาะเฮ้ยเนาะ
ตอนนี้คิดเห็นอัน พอหน้าพ่อมันเลยว่าตอนนี้ ใจสิขาดจังมาเนาะ
ไผ
ลูกนั่นแหละ
ไผเว้า ลาวเว้าบ่
ว่าคิดเห็น มันก็ต้องใจขาดอยู่แล้ว มันจังเห็นลูกมัน
ไผสิบ่อยากเห็นเนาะลูกเนาะ ไผก็แพงแล้ว แต่สิอยากมา เลิกเวียกก็โทรมาแล้วแหละ
เออ เมื่อวาน
คิดฮอด โทรมา ลูกผัดเป็นตาซังอีกบัดนี้ แฮงกินเนาะ
ลูกเป็นตาซังกันแล้ว
แฮงก็คิดฮอดแล้วบัดนี้
ซังตาหยิกนี่
แฮงก็คิดฮอดบัดนี้นะ
ขาวแก้มก็หยดๆ
แม่น กระโตเพิ่นน่ะแดงแดงพี่น้องเอ้ย ขาวแดงๆ เนาะ ของคนขาว พ่อก็ขาว แม่ก็ขาวเนาะ ลูกก็งามพี่น้องเอ้ย ได้อีหยังเนาะ บ่าว ส่งบ่
ส่งสีแดง
เซาเว้าเด้อว่าข่อยขี้คร้านนะเด้อ ข่อยลดหาเงินเลี้ยงครอบครัว ข่อยลดดุปานนี้ ยังสิมาว่าข่อยขี้คร้าน
คร้าน
เซาเว้าเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าขี้คร้าน
น่ะ เว้าอีกแหละ ปานนั้นว่าสิบ่เว้า ยังคือว่าข่อยขี้คร้าน
เอ้ย ขี้คร้านแล่น
ใส่บ่ไป
ไปห้องน้ำก็ให้เอาแนวกินมาเลย
แน่ บัดเจ้ามาเจ้าคือบ่ถือมาเลย
ข่อยลืมเนาะ
โอ้ย ลืม คันอยากให้เมียกินก็ต้องถือมานำ อันนี้เพิ่นว่าอยากใช้ ตั้งเฮ็ดอยากใช้ บ่เชื่อเจ้าดอก
รถก็จอดอยู่หน้าห้องน้ำ
เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอเวลาไปเถียงกับบ่าวไก่ก่อน เพิ่นว่าว่าดาวเฮืองน่ะขี้คร้าน ขี้คร้าน โอ้ กราบลาท่านผู้ชมเด้อ กราบสบายดี